สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคนที่ตาฝ้าตามัวมองไม่ชัดนะคะ แก้ไขด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำชาใบหม่อนกันนะคะ ใบหม่อนก็มีประโยชน์มากมายนะคะ สรรพคุณของใบหม่อนก็แก้ได้หลายโรคมากๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องดวงตานะคะ ส่วนลูกหม่อนก็อร่อยนะคะ จะกินสดแบบนี้ก็อร่อย หรือว่าจะไปทำแยมทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ ได้อีกหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะเอาผลผลิตใกล้ตัวเรานะคะ ในครัวเรือนของเรานี่เองนะคะ วันนี้ก็จะมีส่วนผสมมะนาวด้วยนะคะ ใบหม่อนที่เราเก็บมานะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปต้มนะคะ ปริมาณที่เราจะต้มวันนี้นะคะ เราก็ใช้ใบหม่อนอยู่สี่ใบ แล้วก็น้ำสองแก้วนะคะ เพื่อความพอเหมาะพอดีนะคะ ใบหม่อนของเราที่เราใช้วันนี้ก็เราใช้ประมาณแก่กลางๆนะคะ ไม่แก่จนเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ ถ้าใบอ่อนจนเกินไปนะคะ น้ำของเขาก็จะไม่เข้มข้นนะคะ ถ้าแก่เกินไปก็เขาก็จะมีเหลืองๆจะไม่สวยนะคะ แล้วก็จะเอาช่วงประมาณกลางๆนะคะ ปริมาณน้ำที่เราใส่วันนี้นะคะ เราก็จะใส่น้ำเข้าไปสองแก้วนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะได้เดือดไวนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาในการต้มเจ็ดนาทีนะคะ ตอนที่เราต้มเราก็ปิดฝาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีนะคะ ใบหม่อนของเราก็ออกมาเป็นน้ำสีเขียวอ่อนๆนะคะ เขียวอมเหลืองนะคะ วิธีต้มแล้วก็วิธีรับประทานก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมให้พอเหมาะพอดีนะคะ อะไรที่มันมากจนเกินไปก็อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ หลังจากที่เราบีบมะนาวเข้าไปแล้วนะคะ น้ำชาใบหม่อนของเราก็จะสีใสขึ้นนะคะ สีเหลืองของเขาก็จะหายไปนะคะ วิธีรับประทานก็รับประทานตอนที่อุ่นๆนะคะ ก่อนนอนหรือว่าตื่นมาตอนเช้านะคะ ส่วนตัวของหนูนะคะ หนูจะดื่มตอนเย็นนะคะ พอตื่นเช้าขึ้นมาก็รู้สึกว่าสดชื่นนะคะ เรื่องสายตาก็คลี่คลายไปมาก รู้สึกว่าคลายความเหนื่อยล้าของสายตาได้เยอะมากค่ะ มองได้ชัดขึ้นนะคะ สำหรับวิธีรับประทานชาใบหม่อนนะคะ ก็ควรจะดื่มอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองครั้งนะคะ ทุกอย่างมีคุณก็มีโทษนะคะ ทุกอย่างที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกายนะคะ ถ้ามากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะรับประทานอาหารให้ครบถ้วนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ส่วนใบหม่อนที่เราไม่ได้บีบมะนาวเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีความหอมอ่อนๆจากใบหม่อนนะคะ ก็กินแล้วก็รู้สึกสดชื่นดีมากนะคะ ส่วนถ้วยที่เราใส่มะนาวเข้าไปนะคะ เวลากินเสร็จแล้วเราก็จะมีความหวานอยู่ที่ลิ้นนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะคะ เผื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ